ก็ปัญหาเรื่องของการ ที่ดินทำกินต่างๆ เหล่านี้มันก็มี ความสืบเนื่องกันมาหลายยุคสมัยนะครับที่แก้ไขกันมาก็มาปัดฝุ่นนะครับเรื่องของแนวคิดตรงนี้นะครับมันเป็นลักษณะของนักสังคมอุดมคตินะครับที่ว่า Utopia Socialist นะครับที่มีการนำมาแนวคิดนี้เนี่ยมันเกิดก่อนลัทธิมาร์กที่จะพัฒนาขึ้นมานะครับนั้นในส่วนของประเทศไทยเราเองนะครับจนต่อมาสมัยรัชกาลที่5นะครับรศ120เนี่ยครับก็ได้มีการให้ประชาชนเนี่ยสามารถที่จะถือกรรมสิทธิ์ในที่ดินได้นะครับโดยมีประกาศออกโฉนดที่ดินรศ120ขึ้นมาเพราะนั้น มีการไปขอ ออกโฉนดที่ดินก็มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินแต่ว่าประเด็นปัญหามันก็ตามมาครับหลังจากที่มีกรรมสิทธิ์นี้แล้วเนี่ยนะครับผู้ที่มีความมั่งคั่งทางเศรษฐกิจเนี่ยครับก็จะรวบรวมที่ดินตรงนั้นมาอยู่ในตัวในมือของตัวเองนะครับนั้นการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้มันก็มองเห็นปัญหานะฮะรัฐบาลยุคสมัยก็ได้มีปัญหาสมัยรัชกาลที่7เองนะครับท่านก็ได้เห็นว่าควรที่จะต้องมีการกระจายการถือครองที่ดินตรงนี้นะครับเกษตรกรเนี่ยท่านได้มีโอกาสได้มีการถือครองที่ดินใช่ไหมครับ การดำเนินการต่างๆเรื่อยมานะฮะหลังเปลี่ยนแปลงการปกครองครับ ทางดร.ปรีดีพนมยงค์เนี่ยก็ได้มีแนวมีการตั้งกองทุนต่างๆแล้วก็เอาเงินไปซื้อแล้วก็ให้กระจายสิทธิ์การถือครองที่ดินมาเรื่อยๆนะครับตั้งแต่ปี12 13 14 15เป็นต้นมาจนกระทั่งมีพระราชบัญญัตินะครับ การปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม218ขึ้นมานะครับซึ่งตรงนี้ในเรื่องของการจัดที่ดินก็ส่วนหนึ่งนะครับเรื่องเงินทุนในการดำเนินการก็ส่วนหนึ่งนะครับที่มีการดำเนินการโดยมีกองทุนเกษตรกรรมปฏิรูปเกษตรกรรมขึ้นมาของบจท.ขณะนี้ก็คือผลักดันในการจัดตั้งธนาคารที่จริงๆนะฮะตัวจริงของเราเนี่ยยังเป็นพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งสถาบันธนาคารที่บริหารจัดการธนาคารที่ดินอยู่ใช่ไหมครับมีร่างพระราชบัญญัตินะครับซึ่งตรงนี้เป็นภาระสำคัญนะฮะตามวัตถุประสงค์ของมาตรา7 วงเล็บ 1ของ พระราชกฤษฎีกาบจท.นะครับนั้นในเบื้องต้นเนี่ยผมคงจะเล่าเรื่องที่มาที่ไปตรงนี้ให้รับทราบกันตรงนี้ครับท่านครับ